สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Nurseryus Channel นะคะ วันนี้นะคะเนิร์ดดีใจมาก ๆ เลยที่จะได้กลับมาทำคลิปที่ชอบนะคะ นั่นก็คือการ mix and match outfit สำหรับคนหุ่น curvy นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนนะคะ ก็สวยแซ่บได้ทุกวัน ในคลิปนี้นะคะเนิร์ดก็จะมา mix and match ให้ดูทั้งหมด 7 ลุคซึ่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยเนิร์ดช็อปจาก Last Look ค่ะ แหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นหนึ่งเดียวในใจเนิร์ดเลย มีเสื้อผ้าให้เลือกหลากหลายสไตล์มาก ๆ เลยสำหรับสาวที่หุ่นทุกแบบทุกไซส์ซึ่งราคาเนี่ยก็คือมีเริ่มตั้งแต่หลัก 10 หลักร้อยเลยทุกคน แล้ววันนี้นะคะเนิร์ดก็มีโค้ดพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ดูให้จบนะทุกคน มาเริ่มกันที่ลุคแรกนะคะ ลุคแรกเนี่ยชื่อว่า Cozy Comfortable ค่ะ เพราะว่าลุคนี้นะคะแต่งง่ายมาก แล้วเนิร์ดก็แต่งบ่อยด้วยนะคะ เพราะว่าเน้นความทะมัดทะแมง ความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สามารถใส่อยู่บ้านก็ได้ หรือว่าใส่ไปทำธุระข้างนอกก็ได้นะคะ คือมันแต่งง่ายมากทุกคนค่ะก็บอกบริสุทธิ์นะคะ ก็คือจบไปดู item กันดีกว่า
เสื้อชั้นในนะคะเนิร์ดเลือกใส่เป็นบราไร้โครงนะคะ ตัวนี้คือนุ่มมากไม่อึดอัดนะคะแล้วก็แนบตัวดีมากๆทุกคน ส่วนกางเกงในนะคะเนิร์ดก็เลือกเป็นแบบไร้ขอบเหมือนกันค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะเนิร์ดใส่ของแบรนด์MIKO นะไม่อึดอัด ราคาดีมากๆนะคะ เสื้อในเนี่ยตัวละไม่ถึง 500 บาท กางเกงในนะคะ ประมาณ 150 บาท ช่วงบนนะคะเนิร์ดใส่เป็นบอดี้สูทคอวีของ Musestore เป็นผ้ายืดแนบไปกับตัว ไม่อึดอัดตรงเป้าเนี่ยคือจะมีกระดุมด้วย ตัวนี้นะคะ 800 กว่าบาท ส่วนกางเกงนะคะเนิร์ดเลือกทรงหลวมๆหน่อย เอวสูงแล้วก็ปล่อยสะโพกหน่อยนะคะ คือใส่สบายมากนะคะ คุณภาพดีสมราคาพันนิดๆเลย
ลุคที่ 2 นะคะเนิร์ดให้ชื่อว่า Summer Bliss นะคะ เพราะว่ามันเป็นลุคที่สดใสและแสดงออกถึงความเป็น Summer เนิร์ดชอบลายทางมากทุกคน เพราะว่าลายทางเนี่ยมันบ่งบอกถึง Summer สดใสนะคะ แล้วก็มีความ classy เล็กๆ อยู่ในนั้นด้วย เสื้อกล้ามนะคะ ตัวนี้นะคะจากร้าน 100 kg Plus Size นะทุกคน ราคาแค่100กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็เป็นผ้าร่องใส่สบายด้วยนะ จากนั้นนะคะเนิร์ดจะนำเสื้อลายทางสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ มาคลุมทับให้ความรู้สึกสดใสนะคะ รับ summer อันนี้นะคะเนิร์ดได้มาจากร้าน Beaming นะคะ ราคา 350 บาท แบบราคาน่ารักมาก จากนั้นนะคะเนิร์ดก็จะนำมา match กับกางเกงทรงเอวสูงนะคะสะโพกปล่อยๆหน่อยนะ ขายาวนะคะ จากร้าน SHE KNOWS ราคาพันกว่าๆนะคะ แต่ว่าคุณภาพคือดีมากเนิร์ดจับแล้วแบบเนิร์ดชอบเลยอะแล้วก็เพิ่มกิมมิคเล็กๆนะคะ ด้วยการเอามา match กับเข็มขัดนะคะ อันนี้จากร้าน SHE KNOWS เหมือนกัน เป็นทรงคลาสสิกนะคะ ซึ่งเนิร์ดชอบมากใส่ได้เรื่อยๆ mix and match ได้หลายชุด อันนี้เป็น vegan leather นะคะ ราคาพันกว่าบาท แล้วเนิร์ดก็จะมาใช้ที่ปิดจุกนะคะของ Up and Under ค่ะทุกคน เนิร์ดชอบที่ปิดจุกรุ่นนี้มาก เพราะว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อเนียนแนบสนิทไปกับผิว ราคา 750 บาท แต่ว่าใช้ได้หลายครั้งมากๆนะคะ ชอบมากซื้อซ้ำหลายรอบเลย ตัวเสื้อนะคะ ก็คือจริงๆใส่สบายละแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันดูกระชับสัดส่วนขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถผูกข้างหลังได้ด้วย ที่ปิดจุกก็คือเนียนเกิน ต่อมานะคะลุคที่ 3 นะคะ ชื่อว่า That Girl knows what she is doing นะคะ ส่วนตัวเนยชอบลุคนี้มากๆ คือเนยรู้สึกว่าคนที่ใส่เสื้อเวสเนี่ยมันแสดงถึงความมั่นใจนะคะ เสื้อเวสนะคะเป็นเสื้อที่เป็นกึ่ง formal นะคะแล้วก็กึ่ง casual เสื้อเวสเนี่ยสามารถใช้ได้หลาย ๆ โอกาส เสื้อเวสในลุคนี้นะคะเนยได้มาจากแบรนด์ไฟชอบมากๆเลยอะเป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นลายทางเป็นราคา 890 บาทที่ดูดีมากทุกคนไม่เชยใส่ได้ตลอด จากนั้นนะคะเนยก็จะเพิ่มความทะมัดทะแมงนะคะ ด้วยยีนจากร้าน Merge Official กางเกงยีนร้านนี้นะคะ คือดังมาก ซึ่งสามารถใส่เป็น everyday casual นะคะ หรือว่าใส่ไปคุยงาน meeting ชิลๆข้างนอกบ้านก็ได้นะ ยีนตัวนี้นะคะ ราคาพันกว่าบาท แต่ว่าทรงสวยมาก
You got my heart wanting it, and I just wanna be with you tonight. Boy, please, I'm a player, yeah, it's true. But I changed the game for you. I wanna see what.
และที่พิเศษกว่านั้นนะคะทุกคนเขามีโมดูลใหม่ที่ช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบช็อปออนไลน์ ด้วยระบบ New Size Chart 2 ที่ทำให้เราสามารถดูขนาดสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ คนที่หุ่น curvy คล้ายๆกับเนิร์ดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย สามารถเลือกเสื้อผ้าได้แบบสวยมั่นใจในแบบของตัวเองได้เลยค่ะ ลุคต่อมานะคะ ชื่อว่าลุค Dinner Date with a Boyfriend ค่ะ เราจะไปดินเนอร์กับแฟนทั้งทีนะคะ ก็ไม่พ้นเดรสจากร้าน CC Plus ค่ะทุกคนนี่เลยนะคะว่าเนื้อผ้าเนี่ยดีมากนะคะ นุ่มลื่น ช่วงนี้นะคะเนยชอบการใส่เดรสยาวสีดำที่แนบไปกับลำตัวมากๆเลย รู้สึกว่ามันได้ลุคสับๆ สวยๆ พอดีนะคะ จะใส่ไปดินเนอร์กับแฟนก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาวก็เลิศซึ่งเวลาที่เนิร์ดใส่เดรสแบบนี้นะคะเนิร์ดก็จะมีตัวช่วยพิเศษนะคะ ก็คือกางเกงกระชับสัดส่วนนั่นเอง อันนี้จากร้าน Go Slim นะคะ รุ่น Perfect Seamless นะคะ ก็คือมันจะช่วยให้รูปร่างของเราดูเป็น shape ที่สวยขึ้น แล้วก็เก็บกระชับสัดส่วนได้ค่อนข้างดีมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าท้อง ราคา 890 บาทค่ะทุกคน
I changed the game for you. I wanna see what it do. Can I be for real? This is how I feel. I'm in need of love. That's different that I hear. Oh, you're just my type.
ลุคที่ 5 นะคะ ชื่อว่า Girl Boss เนิร์ดชอบลุคนี้มาก ๆ นะคะ เพราะว่าเป็นแนว classy และมั่นใจ เคยคุยกับเพื่อนนะว่าถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสเป็น Girl Boss เนี่ย รวยๆนะเราจะมีinner แบบไหนนะคะ ขอบอกเลยว่าขอเป็นรีฮาน่าเพราะว่าสวยรวยเซ็กซี่แต่งตัวเปรี้ยวแบบไม่แคร์สื่อเลยจ้ะ เนิร์ดจะเริ่มจากชุดคอเซ็ตก่อนเลยนะ มันจะเป็นชุดชั้นในลายลูกไม้ผ้า see-through นะคะ จากร้าน Fit Tiger Shop ตัวนี้เซ็กซี่ได้ในราคาประมาณ 120 บาท และใส่shapewear รุ่น Double Shaping Panty จากร้าน Up and Under ตัวนี้ 690 บาท แบรนด์โปรดเลยแหละ ตามด้วยกางเกงทรงกระบอกนะคะ จากแบรนด์ Beaming ใส่แล้วดูสูงขึ้นในราคา 420 บาท เพิ่มกิมมิกนะคะ ด้วยเข็มขัดจากร้าน 100 kg Plus Size นะคะ มาในราคาที่ดีมาก ๆ เลยเพียง 159 บาท คลุมทับนะคะ ด้วย blazer ทรงดี ๆ หน่อย จากแบรนด์ Two Twice นะคะ ทรงดี timeless ใส่ได้หลายโอกาสมาก ๆ
Everything's so fine. I just wanna Chill. Let's step up out of here.
ลุคต่อมานะคะ ชื่อว่าลุค gym day ค่ะ เอาใจสายคนที่ชอบไปยิมสุดๆ เนิร์ดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ส่วนตัวนะคะเนิร์ดชอบใส่ชุดออกกำลังกายสีสันสดใสเพราะรู้สึกว่ายิ่งใส่สีสดเท่าไหร่นะคะ เราก็ยิ่งมีพลังในการออกกำลังกายมากเท่านั้น เราจะรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าพลังเยอะนะคะ อยากออกกำลังกายนะคะ มันเป็น motivation ที่ดีมากๆ ลุคที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะเนิร์ดเลือกเป็นนี่เลยนะคะ ชุดออกกำลังกายแบบเซ็ตอันนี้เนี่ยเป็นผ้ามัดย้อมนะคะ จากแบรนด์ Big Braco นะคะ ชุดรวมกันนะคะ ราคาไม่ถึงพันแล้วก็เป็นมัดย้อมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสดใสน่ารักมากๆนะคะ อยากใส่เลยอะเนิร์ดชอบผ้าสไตล์นี้นะคะ เพราะว่าเขายืดดีมากๆนะคะ แล้วก็ระบายอากาศค่อนข้างดี เวลามีเหงื่อเนี่ยก็แห้งไวแล้วก็สวยด้วยเนิร์ดว่าสีสันอะไรแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มพลังในการออกกำลังกายได้ดีมากๆ ลุคสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าลุค A Little Y2K Moment นะคะ คือเทรนด์ Y2K เนี่ยกลับมาฮิตอีกแล้วนะทุกคนตามสไตล์แฟชั่นนะคะ ที่วนเวียนวนเวียนไปเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวนะคะเนิร์ดเป็นคนชอบ Y2K สไตล์อยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้นะคะเนิร์ดก็จะเลือกกางเกงยีนที่ขาบานนิดๆนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยรัดรูปนะคะ เนิร์ดเลือกจากร้านการดาจีนส์นะคะ เนิร์ดชอบมากๆเลยนะคะ จะเห็นว่าแบบเนี่ยขาเขามีความแบบบานนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะราคาพันนิดๆนะคะ จับผ้าคือแบบคุณภาพสมราคามากๆ ส่วนช่วงบนนะคะเนิร์ดก็จะใส่บราของเอเซอาคุนะคะ คือผ้านุ่มสบายนะคะแล้วก็เรียบเนียนไปกับผิวมากๆ ตัวนี้นะคะ ราคา 790 บาทค่ะทุกคน ส่วนด้านบนนะคะเนิร์ดก็จะใส่เชิ้ตแขนสั้นนะคะ ที่ความยาวพอดีตัวนะคะ เพราะว่า Y2K เนี่ยเราจะต้องใส่ช่วงบนที่แบบพอดีตัวหน่อย ช่วงล่างก็คือแบบหลวมๆนิดนึงนะคะ เป็นสไตล์ Y2K เชิ้ตนี้นะคะเนิร์ดได้มาจากร้าน Copper BKK นะเนิร์ดชอบลายทางแบบนี้มากๆ 790 บาทนะคะทุกคน เปิดให้ดูเลยดีกว่า เชิ้ตน่ารักมากนะคะดูสิ
Everything's so right. I just wanna chill. Let's step up out of here. I'll admit it. This just ain't no game, we just ain't
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจไปสอย item ตามเนิร์ดนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์ทุกอย่างนะคะ ไว้ที่ช่อง description box เลย ส่วนใครที่ดูจนจบนะคะ มาถึง part นี้เนี่ยเนิร์ดมีโค้ดมาแจกเพื่อนๆด้วยค่ะ เพื่อนๆแค่กรอกโค้ด nurse last look และช็อปขั้นต่ำนะคะ 499 บาท ก็รับส่วนลดไปเลย 15%ลดสูงสุดนะคะ 80 บาท เฉพาะ 20 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 11 ธันวาคมนี้เท่านั้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าใครอยากให้ mix and match ลุคอื่นๆให้ดูอีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเนยก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Boy, please, I'm a player, yeah, it's true. But I changed the game for you. I wanna see what it do, yeah, for real. This is how I feel. I'm in need of love. Let's step up out of here. Oh, you're just my type. Everything's so right. I just wanna chill. Let's step up out of here.